แล้วก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเฉลยสำหรับแตกต่างเหมือนกัน challenge นะครับใน เดือนสิงหาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับ ยินดีกับผู้เล่นทุกท่านด้วยนะครับที่ทำคะแนนไว้นะครับ เยอะน้อยก็ถือว่าเป็นคะแนนเนาะ เรามาเฉลยกันแล้วกันสำหรับข้อหนึ่งครับดิสนีย์แลนด์คำตอบที่ผิดคือข้อ F ครับโอซาก้าโอซาก้าไม่มีดิสนีย์แลนด์ครับแต่มีเป็น Universal Studio Japan นั่นเองนะครับคำตอบข้อนี้จึงเป็นข้อ F ครับโอซาก้าข้อนี้ไม่ถูกต้องนั่นเองข้อนี้ ใครตอบได้บ้างเอ่ยข้อนี้สายเที่ยวน่าจะตอบได้นะครับสำหรับคนรักดิสนีย์แลนด์ ต่อไปข้อสองครับ ก็อตเซเว่นคำตอบที่ผิด คือข้อ A ครับ โคมินฮยองนะครับโคมินฮยองเป็นสมาชิกนะครับในอีกวงหนึ่งก็คือวง ซี เอ็น Blue นั่นเองนะครับส่วนตัวเลือกอื่นๆนะครับ B C D E และ F เป็น สมาชิกในวง ก็อต เซเว่น ทั้งหมดเลยนะครับข้อนี้นะครับแล้วก็ข้อสามครับ รางวัลโนเบลนะครับมีแจกทั้งหมดด้วยกันหกสาขานะครับประกอบไปด้วยฟิสิกส์เคมีวรรณกรรมเศรษฐศาสตร์สันติภาพสรีรวิทยาและการแพทย์ครับข้อ C หนึ่งเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องนั่นเองชีววิทยาไม่มีมอบใน รางวัลโนเบลนั่นเองนะครับข้อ C เป็นข้อที่ผิดนั่นเอง นะครับผม ต่อไปข้อที่สี่ครับตารูปช้างในข้อนี้หมายถึงตาประจำจังหวัดนั่นเองนะครับซึ่งคำตอบที่ผิดก็คือข้อ B นั่นเองข้อ B จังหวัดตราดนะครับไม่มีช้างในตาจังหวัดนะครับเป็นรูปภูเขาแม่น้ำแล้วก็เป็นรูปเรือนั่นเองไม่มีรูปช้างนะครับคำตอบจึงเป็นข้อ B นั่นเองเป็นข้อที่ผิดนะครับ แตกต่างจากกลุ่ม ข้อที่ห้าครับ Star Wars ครับ คำตอบที่ไม่ใช่เลยคือข้อ E ครับข้อ E โรแนนนะครับเป็นชื่อตัวละครนะครับในเรื่อง Guardian of the Galaxy นะครับส่วนตัวเลือกข้ออื่น เป็นตัวเลือกที่อยู่ในเรื่อง Star Wars ทั้งหมดเลยนะครับใครเคยดู Star Wars น่าจะตอบได้แน่นอนข้อนี้ไม่น่ายาก ต่อไปข้อที่หกข้อนี้ต้องฟังเสียงดีๆมากๆเลยเพราะเป็นเสียงรหัสมอสนะครับคำตอบที่ผิดคือข้อ C นั่นเองข้อ C เป็นมอสที่เป็นตัวเลขสองนั่นเองส่วนข้ออื่นเป็นตัวอักษรนะครับภาษาอังกฤษเราไปฟังเสียงซ้ำอีกรอบเลยครับ ต่อไปคำถามข้อที่เจ็ดครับ ผ่านเจ้าพระยานะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านโดยเริ่มจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผ่านอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี และก็กรุงเทพก่อนออกอ่าวไทยนั่นเอง คำตอบที่ผิดก็คือข้อ C นั่นเอง สุพรรณบุรี แม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้ไหลผ่านจังหวัดนี้นั่นเองนะครับผม ข้อที่แปดครับ กีฬาแห่งชาตินะครับ คำตอบที่ผิดคือข้อ E นั่นเอง ข้อ E บุรีรัมย์นะครับ จากที่เช็คข้อมูลมายังไม่เคยเป็นเจ้าภาพนะครับ ในงานกีฬาแห่งชาตินั่นเอง ส่วนตัวเลือกอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอนแก่น ชลบุรี เชียงใหม่ นครสวรรค์ หรือสงขลานะครับ ก็ล้วนเคยจัดงานกีฬาแห่งชาติมาแล้วทั้งสิ้นนั่นเองนะครับ คำตอบคือเป็นข้อ E ข้อเก้าครับ เป็นคลิปภาพนะครับ คำเฉลยคือข้อ E ครับ ข้อ E เป็นการ เอ่อ ซูมภาพผ่านกล้องโทรทัศน์นะครับ เป็นรูปของหน้ากากอนามัยนั่นเอง เดี๋ยวไปชมคลิปอีกรอบนึงแล้วกันครับ
กระจายตัวมากขึ้นนะครับ เป็นเส้นๆกระดึกกระดึกเนี่ยครับ นี่ เนี่ยมันก็จะโดนทับเอาไว้ทำให้ขยับตัวได้ลำบากนิดนึงนะครับ นี่แล้วก็ผมลองพลิกด้านดูใต้ท้องครับ อันนี้ไม่รู้เป็นก้นของมันหรือ กินแหลกเลยอะนะฮะจิ้งจกที่เท้าเนี่ยปลายเท้าของเขาเนี่ยมีเป็นเหมือนกรงเล็บอ่ะ เห็นไหมฮะแหลมๆเนี่ยครับ คราวนี้เราลองมาดูกันว่าเอ๊ะเขาเกาะกำแพงได้ยังไงก็ลองมาดูใต้เท้าของเขานะครับ นี่เลย อือหือใต้นี่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกรอยพับนะครับ โอเคเดี๋ยวลองซูมเข้าไปดูนะครับเมื่อเราซูมเข้าไปใกล้นะครับเราก็จะเห็นเนี่ย เห็นตุ่มอย่างเงี้ยชัดเจนขึ้นแล้วก็จะเริ่มเห็นว่ามันมี เป็นเส้นๆยีสต์เขากินน้ำตาลนะครับพอกินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะปล่อยออกมาเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับทำให้เวลาที่เราใส่ลงไปในขนมปังหรือเบเกอรี่เนี่ย มันมีฟองอากาศข้างในทำให้นุ่มแล้วก็ฟูขึ้นมานะครับ
ต่อไปข้อสิบครับ เป็นเรื่องของชื่อบ้าง ชื่อปลาช่อน เอ้ย ชื่อปลากัด ไม่ใช่ปลาช่อน ชื่อปลากัดนะครับ คำตอบที่ผิดคือข้อ C นั่นเอง ข้อ C นะครับ รูปนะครับ เป็นรูปของปลากัดปีนัง ไม่ใช่ปลากัดหัวโม่งนะครับ ปลากัดหัวโม่งนะครับ จะเป็นภาพที่อยู่ด้านริมจอนั่นเองนะครับ เป็นชื่อที่ไม่ถูกต้องนั่นเอง ส่วนตัวเลือกอื่นๆ ข้อ A ข้อ B ข้อ D E F ถูกทั้งหมดครับ ข้อที่สิบเอ็ดครับ เป็นเรื่องของสีบ้าง สีตัวละคร สีเหลือง คำตอบที่ผิดคือข้อ A ครับ ข้อ A ดิปซี่นะครับ เป็นตัวละครที่มีตัวสีเขียวนั่นเอง ส่วนตัวเลือกอื่นๆนะครับ B C D E F เป็นตัวละครสีเหลืองทั้งหมด ทำให้คำตอบข้อนี้จะเป็นข้อ A ที่ผิดนั่นเองครับ คำถามข้อที่ สิบเอ็ด ครับ ข้อที่ สิบสอง มาเรื่องของภาษาบ้าง ภาษาที่ผิดในข้อนี้ความหมายแตกต่างจากกลุ่มคือข้อ C นั่นเอง ข้อ C hässlich นะครับ แปลว่าน่าเกลียดนะครับ ในภาษาเยอรมันนั่นเอง ส่วนคำว่าน่ารักจะใช้คำว่า niedlich นะครับ ส่วนข้ออื่นครับ คาริน่า แซเชือง วินยอง กีบยอดะ แล้วก็คาวาอิ แปลว่าน่ารักทั้งหมดเลยครับสำหรับคำถามข้อนี้ ข้อที่ สิบสาม เป็นเรื่องของซีรีส์บ้าง ซีรีส์ไทยเรื่องบางกอกโกสต์สตอรี่เป็นชุดซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญ สิบสาม เรื่อง ซึ่งข้อ F ไม่ใช่นั่นเอง ข้อ F เป็นชื่อตอนหนึ่งในชุดซีรีส์ของยายกะลาตากะลี ซึ่งเป็นของอีกชุดหนึ่งนั่นเอง ไม่เกี่ยวกับชุดของบางกอกโกสต์สตอรี่นะครับ คำตอบเป็นข้อ F นั่นเองครับ ข้อที่ สิบสี่ ครับ Age of Ultron นะครับ ภาพภาพยนตร์นะครับ เป็นอันนี้เป็นคลิปภาพ คำตอบที่ไม่ถูกต้องคือข้อ E นั่นเอง ข้อ E เป็นอ่ามาจาก Civil War นะครับ Marvel Civil War ภาพนี้ไม่ถูกต้องนั่นเอง แตกต่างจากกลุ่ม คำตอบจะเป็นข้อ E ครับผม สำหรับคำถามข้อที่ สิบสี่ ครับ และก็ข้อที่ สิบห้า ครับ ธงสองสี ข้อนี้คำตอบคือข้อ C นั่นเอง ข้อ C ประเทศนอร์เวย์นะครับ ธงประจำชาติจะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน คือสีแดง สีน้ำเงิน และสีขาวนะครับ ส่วนตัวเลือกอื่นๆครับ A B D E F มี สอง สีเท่านั้นครับ สำหรับข้อนี้คำตอบจึงเป็นข้อ C นั่นเองนะครับผม แล้วก็มาถึงข้อที่ สิบหก ครับ ข้อที่ สิบหก มารุกสากลนะครับ มีตัวที่ใช้หลักๆด้วยกันนะครับ คือ King หนึ่งตัว Queen หนึ่งตัว เรือ สอง ตัว อัศวิน สอง ตัว บิชอป สอง ตัว และเบี้ย แปด ตัว ซึ่งไม่มีม้านะครับ ม้าจะใช้ในการเล่นหมากรุกไทยเท่านั้นนั่นเองทำให้คำตอบจะเป็นข้อ D ครับ ม้านั่นเอง ข้อที่ สิบหก นะครับผม แล้วก็ข้อที่ สิบเจ็ด ข้อนี้ยากนิดหนึ่งนะครับ ต้องสังเกตภาพดีๆ คำตอบที่แตกต่างจากกลุ่มคือข้อ B ครับ สังเกตลูกกวาดนะครับ ลูกกวาดในสีในข้ออื่นจะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนข้อ B จะเป็นลูกกวาด น่าจะเป็นสีเหลืองแดงแดง สีเหลืองเป็นสีเหลืองนะครับ ข้ออื่นเป็นสีเขียว ทำให้คำตอบจะเป็นข้อ B นั่นเองที่แตกต่างจากกลุ่ม และข้อสุดท้ายข้อที่ สิบแปด สายก็คือชื่อตัวละครหลักในเรื่องแสงกระสือนั่นเอง คำตอบจึงเป็นข้อ D ครับ ข้อ D ไม่ใช่สายนั่นเอง เป็นตัวละครอื่นนะครับที่ไม่ใช่สาย คำตอบข้อนี้เป็นข้อ D ครับ ใครเคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างนะครับ สนุกไหมมารีวิวให้ฟังด้วยใต้คลิปนี้ได้นะครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเฉลยคำถามทั้งหมด สิบแปด ข้อด้วยกันนะครับยินดีกับผู้เล่นทุกท่านนะครับที่เก็บคะแนนเยอะมากน้อยบ้างก็ปะปนกันไปเดี๋ยวมีให้เก็บคะแนน สามสิบ คะแนนสุดท้ายในสัปดาห์หน้าสัปดาห์สุดท้ายประจำเดือนนั่นเอง และก็ขอจบการเฉลยเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้จบคลิปครับ สวัสดีครับ